อยากแก้เชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะแกก็ ตัดหญ้าแล้วนะคะ พองี้แดดมา แต่เรานั่งรออยู่ข้างบนนี้นะคะ ไม่ลงไปละ ฝุ่นฟุ้งดีจังเลย กล้องจะล่อเลยแต่กล้องลืมหมดแล้ว อุ้ยตาย สะเทือน แดดเริ่มมาแล้วค่ะ ที่แคลงมันจะเหลืออยู่ฝั่งนี้แหละ แต่เหลือไม่เยอะไม่แคลงเยอะเท่าไหร่ ถอยเก็บอ่ะ ว่าจะไม่เดินต้องเดิน ว่าจะไม่ลุกนะคะเนี่ย แพงนะคะตรงนี้แพงมากเลย อุ๊ย โอ๊ยหนามกำกุ้ง <laughs> ต้นเบลอเลยนะก็อยู่ตรงนี้นี่ตะกี้เดินหลุดต้นนี้ต้นเบลอเลย นู่นน้าแกไปอยู่ตรงไหนแล้วเนาะ โอ้ย น้ากรรมกร หนูไม่อยากตามไป เดินลงลำบาก จริงๆ น่าจะเอาแมคโครมากลางๆให้หมดเลยนะไอ้ตรงมันมีโพรงต้นไผ่ที่รกๆเนี่ยที่เป็นคอกไอ้ทางม้าเนี่ยค่ะ แดดมาแล้วค่ะ แดดมาแล้ว เออนะนะนะ เฮ้ย เฮ้ย รถเบรกไม่อยู่ เจ็บไหมนะ เป็นไรไหม โอ้ย เจ็บไหม ไม่ไม่ไม่เจ็บไหม ยางระเบิด อ่า ได้เปลี่ยนยาง
โอ้ยตาย พังมันเลย ยางก็ระเบิด ขอบลิงก็พัง
ถอยรถไปตรงนู้นได้ไหม
ฮะ
ถอยรถไปทางนู้นได้ไหม
มาดูหม้อเป็นยังไง โอ้ย